ยางหน้าตายนึ่งสามารถรักษาได้บ่หรือว่าสิสามารถกรีดได้อีกบ่นะครับ มันต้องสังเกตตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมสิเล่าสู่ฟังเนาะนี่ก็เป็นต้นยางตายนึ่งนะครับ ที่เขาได้สลัดเปลือกออกนะครับ เห็นบ่ครับบางคนว่าเอ๊ะเดี๋ยวสลัดเปลือกออกแล้วมันก็สิกรีดได้คือเก่านะครับเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่าครับว่าเอ่อมันเปลือกมันแตกแบบนี้นะครับ มันสิสามารถเปิดกรีดได้อีกบ่นะครับหนึ่งเฮามาสังเกตครับต้นหน้ายางตายนึ่งที่เขาเปลือกแตกนะครับ เขาสิแตกแล้วเขาสิสร้างเยื่อขึ้นมาใหม่ที่ไม่สามารถเปิดกรีดได้นะครับ แต่ว่าเฮามาเบิ่งครับว่าต้นนี้นะครับสิ่งที่เขายังบ่ทันได้กรีดนะครับ เขาสิอ้วนกว่าที่มันยางหน้าตายนะครับ เห็นบ่สังเกตบ่ว่าตรงนี้มันสิ slope เข้าไปนะครับ ให้สังเกตดีๆเนาะแล้วก็บัดนี้นะครับเฮาก็มาเบิ่งครับว่าเอ๊ะมันแตกโคนขึ้นมาแบบนี้แบบนี้นะครับแล้วต้นมันซีดขนาดนี้แล้วมันเป็นเพราะหยังนะครับ เบิ่งต้นนี้นะครับ ใบเขาสิแห้งจากข้างบนนะครับ มันเกิดจากสาเหตุอีหยังล่ะใบมันแห้งนะครับ เพราะว่าหลายๆเอ่อหลายๆต้นนะครับ ต้นยางตายนึ่งนี่ใบเขายังสีเขียวอยู่แต่ว่าต้นมันสิเปลือกแตก แต่ว่ามันบ่สามารถเปิดกรีดได้ นั่นคือท่อน้ำยางของเขายังบ่สร้างนะครับ หรือว่าเชื้อราเขาไปทำลายท่อน้ำยาง แต่ว่าท่อน้ำเลี้ยงของเขานี่สามารถดึงอ่าน้ำเลี้ยงขึ้นไปสร้างใบได้อยู่แต่ว่าต้นนี้นะครับเฮามาสังเกตครับว่าเอ๊ะเป็นหยังต้นมันคือแตกขนาดนี้แล้วใบมันบ่มีนะครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ มันเป็นที่ต้นนี้นะครับ มันสิเป็นรากเน่าอยู่ข้างในนะครับ เมื่อรากมันเน่านะครับ เบิ่งเฮาสังเกตเบิ่งบ่นะครับ เนี่ยนะครับน้ำยางมันสิแตกออกมาแบบนี้นะครับ นี่กันนี่ก็คือกันนะครับ ผมได้ผมก็ได้แกะออกนี่มันเป็นอาการของรากเน่านะครับ นี่เราบัดนี้รากเน่านะครับ มันบ่สามารถที่สิดึงสารอาหารหรือว่าน้ำปุ๋ยขึ้นไปเลี้ยงใบเลี้ยงต้นได้นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ต้นนี้โทรมนะครับรออย่างเดียวคือรอโคนนะครับ เพราะว่าแถวแถวอ่าอ่าตรงไร่ของผมเนี่ยนะครับ ก็มีต้นแบบนี้หลาย ๆ ต้นอยู่นะครับ ก็เลยผมก็เลยหูจักว่าเอ๊ะต้นลักษณะนี้จังใดมันก็บ่หายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นที่มันอ่านายางตายนึ่งที่สามารถที่จะเปิดกรีดได้นะครับ นี่คือต้นนายางตายนึ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ มาเปรียบเทียบกันครับว่าต้นนี้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ อันนี้เป็นฮอยกรีดเนาะนะครับ ที่หาว่าอ่าให้เบิ่งฮอยกรีดนะครับ นี่ฮอยกรีดครับ แต่ว่ามันอ้วนขึ้นมา เห็นบ่ครับ หรือว่ามันขึ้นมาเต็มเลย นี่ครับมันมันมันสิบ่ยุบเข้าไปคือจังต้นเมื่อกี้นะครับเราสังเกตเบิ่งเนาะนะครับ ต้นมะขอนต้นของเขาสิอ้วนขึ้นมาครับ เห็นบ่ครับมันฟื้นฟูสภาพของ อ่าท่อน้ำยางแล้วก็ สลัดเปลือกออกใหม่นะครับตรงนี้ผมก็เลยเปิดกรีดเบิ่ง มันก็เลยมีน้ำยางแบบนี้นะครับ แล้วเราสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า ถ้าจะสามารถที่สิฟื้นฟูหรือว่ารักษาได้นี่เราบ่เบิ่ง ใบครับที่นี่ นะครับต้นนี้เป็นนายางตายหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นหยังใบมันยังคือเต็มอยู่ นะครับมันจะสร้างใบใหม่ออกมาเรื่อยๆพร้อมนะครับเพราะว่าต้นนี้นะครับเขาได้รับสารอาหารที่มันสามารถที่จะสร้างนะครับสร้างใบสร้างลำต้นสร้างความแข็งแรงสร้างท่อน้ำยางใหม่สร้างเซลล์ใหม่นะครับแล้วก็รากเขานี่มันบ่ได้เน่า นะครับรากบ่ได้เน่ามันก็เลยสามารถที่สิหากินปุ๋ยที่เฮาใส่ไว้ในดิน นะครับมันก็เลยสามารถที่สิดูดซับแร่ธาตุขึ้นมาจากดินได้คือกันนะครับสามารถที่จะมาสร้างความแข็งแรงสมบูรณ์ให้กับต้นยาง นะครับมันก็เลยสามารถที่สิเอ่อเปิดกรีดได้แบบนี้ นะครับนี่เฮาสังเกตเบิ่งง่ายๆเนาะครับเนาะถ้าเทียต้นใดที่มันเปลือกแตกแล้วมันอ้วน นะครับเฮาก็สามารถเปิดกรีดได้เลย นะครับก็ลองใช้วิธีการนี่เบิ่งนะครับว่าอันไหนดีบ่ดีนะครับเฮาก็ลองเปรียบเทียบกันเบิ่งนะครับบ่มีผิดมีถูกเนาะ นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมจนจบเนาะครับเนาะ